สวัสดีค่ะ ก็จากที่ตองเคยสัญญากับทุกคนนะคะว่าจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเพจ ไม่ว่าจะเป็นแบบคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นอ่าเคล็ดลับเทคนิคการทำเพจ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยตองพาพี่แมงปอมาเจอทุกคนและครั้งนี้เราจะมาพบกับพี่บิวค่ะที่เป็นคนเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเรื่องคอนเทนต์ อ่าทำไมเราถึงต้องทำเพจหรือว่าต้องมีเพจคะ
ครับก็จริงๆประโยชน์ของการทำเพจเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับตองแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันเป็นข้อๆเอาประมาณหนึ่งก็แล้วกันให้เห็นชัดว่าทำไมเราถึงต้องทำเพจข้อแรกเลยครับก็คือ เพจนะครับตัวเพจเนี่ยมันสามารถเป็นเหมือน portfolio หรือว่าเป็นเรซูเม่ให้กับเราได้ครับเพราะว่า
อืม
เวลาเราทำเพจเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อมีเรื่องที่เราสนใจถูกไหมครับพอมีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำแบบต่อเนื่องให้ความรู้ให้เทคนิคต่างๆเขียนลงไปบางคนถนัดทำวิดีโอก็ทำลงไปทำทุกวันเข้ามันกลายเป็นความสม่ำเสมอเราก็สามารถเอาตรงเนี้ยไปเป็น
อ่าใช่
portfolio ในการสมัครงานก็ได้อย่างตัวอย่างตัวพี่เองอะสมัยก่อนที่ก่อนจะไปทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับพี่ก็เปิดเพจขึ้นมาแล้วก็เขียนแบบเขียนให้แรงบันดาลใจทุกวันเนี้ยครับเราเราก็เหมือนแบบเราได้เขียนไปเนี้ยเราก็เอาไปให้แบบเจ้านายที่เราจะไปสมัครงานเนี่ยดูเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเรามีวินัยนะเราทำสม่ำเสมอเรามีเรื่องคิดแล้วเขาก็จะได้เห็นเหมือนแนวทางในการเขียนของเรา
ค่ะ อื ม สม่ำเสมอ ค่ะ
คือตอนเป็นทำงานประจำเนี่ยพี่ทำงานเป็น copywriter ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนลงไปเนี่ยเขาก็จะสามารถอ่านงานเราจากจากที่เราเขียนในแต่ละวันได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นเป็นส่วนหนึ่งให้เห็นความรับผิดชอบของเราให้เห็นฝีมือการทำงานของเราระดับหนึ่งถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่องพอ
อืม
อันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งของการ
อ๋อเพราะว่า
ทำเพจ
เขาก็จะแบบเห็นรู้จักเรามากขึ้น
ใช่ใช่รู้จักเรามากขึ้นเราทำอะไรบ้างเราแบ่งเวลายังไงตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
port ตัวหนึ่งที่ทำให้แบบมองเห็นตัวเราชัดขึ้นแต่ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องตั้งใจทำกับสิ่งนั้นด้วยนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยอันนี้คือถือว่าสำคัญครับเพราะว่าการทำเพจเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะขายของได้ต่อยอดเอาไปเป็นสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยคือหลายๆคนอาจจะใช้ Facebook ส่วนตัว เมื่อก่อนในการขายของอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เขาก็ปรับอัลกอริทึมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปใช้ทำเพจดีกว่าเพื่อที่ Facebook เนี่ยก็จะได้ค่าค่าโฆษณาด้วยแต่ส่วนหนึ่งข้อดีของการขายของจากเพจเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถซื้อโฆษณาได้ถ้าเราขายบน Facebook ส่วนตัวเนี่ยเราซื้อโฆษณาไม่ได้ใช่เรามีเพื่อนผู้ติดตามสมมติมีผู้ติดตามได้
ซื้อไม่ได้ใช่
ห้าพัน คนเราก็มีโอกาสจะขายของได้แค่กับคน ห้าพันคนนั้นเท่านั้นแต่พอไปในเรื่องของการทำเพจปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะขายของให้กับคนทั้งโลกได้เลยมันเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ
ห้าพันคน
เราเจาะจงได้ว่าเราอยากขายใคร พอทำเพจทำเพจปุ๊บเนี่ย เราสามารถกำหนดได้ว่าอยากให้ใครในการยิงโฆษณานะ อยากให้ใครเห็นโพสต์เรา เช่น สมมติตองขายปลาสลิดเงี้ยครับ ตองคิดว่าเฮ้ยคนชอบกินปลาสลิดอาจจะอยู่ที่เชียงใหม่ ถ้าเราโพสต์ไปบน
อืม
Facebook ส่วนตัวอย่างเดียวเนี่ย เรากำหนดไม่ได้
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ว่าใครเห็น แต่สมมุติว่าเราไปทำเพจเนี่ย เราซื้อโฆษณาให้คนที่เชียงใหม่เนี่ย เห็นเราได้ แล้วเราก็มีโอกาสจะขายของได้ อันนี้ก็คือเพจมันเป็นช่องทางในการขายของ
เป็น ข้อดีของการมีเพจ
ใช่ ของการมีเพจ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ข้อต่อไปก็คือตัวเพจเนี่ยครับสำคัญคือมันช่วยให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
เพราะว่าพอเราตั้งใจจะทำมันเนี่ย เราต้องมีความรับผิดชอบ เราต้องกำหนดว่าเราจะทำอะไรลงไปบ้าง มันจะทำให้เราวางแผนการจัดการตัวเองได้ง่าย อย่างตองนะครับ อย่างตอง อย่างตองทำงานเนี่ย ตองต้องโพสต์ทุกวันถูกไหม ตองก็ต้องคิดแล้วว่าพรุ่งนี้ฉันจะโพสต์อะไร ถูกต้องไหมครับ แล้วก็คือถ้าส่วนหนึ่งเราต้องมานั่งคิดว่าเราต้องโพสต์แบบทุกวันทุกวันเนี่ยบางทีมันอาจจะยุ่งยาก ตองก็จะเกิดความรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะทำ plan ว่าวันนี้เราจะทำกี่วัน ทำล่วงหน้าไหม อันนี้มันก็ได้ฝึกให้เราแบบวางแผนการจัดการชีวิตได้ สองคือให้เราได้ฝึกคิดครับ ฝึกคิดว่าฉันจะเขียนอะไรดีซึ่งมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราควรเขียนในสิ่งที่มีประโยชน์นะ
อืม
เป็นความรู้หรือเป็นอะไรเงี้ย เราก็จะได้พัฒนาตัวเอง ทำให้เราแบบต้องไปติดตามข่าวสาร เพื่อที่จะเอาแง่มุมต่างๆ มาบอกต่อกับลูกเพจ
ก็ จะเกิดการอ่านมากขึ้นด้วย
ใช่ ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียนฝึกคิด
ฝึกคิด
วางแผนตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด นี่คือข้อดีของมันเลย
ค่ะ
ใช่ อย่าง อย่างตองเนี้ย ตองก็พอทำเพจขึ้นมาทุกวันเนี่ย ทำดูแลหลายเพจนะครับ ตองก็จะเป็นทีมงานเดียวกัน ตองก็จะมีหน้าที่ดูแลเพจต่างๆ หลายเพจของลูกค้า ก็ต้องมานั่งวางแผนแล้วว่าเพจเนี้ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็จะโตขึ้น ทำทุกอย่างได้ดีขึ้น เร็วขึ้นครับ ใช้เวลาแบ่งเวลาได้ดีขึ้น บริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้น นี่ก็เป็นข้อดีของเพจอีก อีก อีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือตัวเพจเนี่ยครับ ทำให้เรามีโอกาสได้เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงเลยใช่
อ๋อค่ะ
รวมถึงพอการเป็นผู้ให้เนี่ยครับ เมื่อให้ไปแล้วเนี่ย มันจะตอบแทนเรากลับมา อ่า เป็นโอกาสต่างๆ อันนี้ผมอยากแชร์แบบนี้ เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มทำเพจ ตอนที่พี่เริ่มทำเพจเนี่ย คือพี่เริ่มต้นจากการที่อยากจะฝึกตัวเองให้เขียนทุกวัน
อ๋อก็เลยทำเพจขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเขียนลงเพจทุกวันประมาณนั้น
ใช่อันนี้คือเป็นโจทย์ โจทย์ โจทย์ โจทย์เริ่มต้นไม่ได้อยากขายของ ไม่ได้อยากอะไรเลย แต่อยาก อยากจะฝึกตัวเอง ตั้งใจจะเอางานเขียนตรงนี้ครับ เป็นเรซูเม่
ค่ะ
พี่ก็เลยเขียน เขียนทุกวัน วันละหนึ่งโพสต์ เจ็ดโมงเช้า เขียนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ปุ๊บ เราได้ให้ถูกป่ะครับ
มันคือพี่บิวเขียนทุกวันเลยป่ะหรือว่าแบบเขียนทีเดียวแล้วตั้งเวลาไว้
อ่า เขียนทุกวันครับ
อ๋อคือฝึกฝึกตัวเองให้เขียนทุกวัน
เขียนทุกวัน ฝึกตัวเองให้เขียนทุกวัน วิธีการจะเป็นอย่างนี้ครับ วันแรกจะเขียนเจ็ดวันเลย
โอ้โห
เขียนเจ็ดวันเพื่อให้มันมีครบหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมครับ เพื่อเผื่อว่าถ้าพรุ่งนี้เขียนไม่ได้อะเราก็จะได้ไม่ต้องเขียนแต่จะไม่เป็นอย่างนั้นพอวันพรุ่งนี้ปุ๊บเราก็กำหนดอีกว่าเราจะต้องเขียนมันก็จะทบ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 ไปเรื่อยๆถูกต้อง
อ่า อ๋อเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราทำวันเดียว
ใช่ พอทำแบบนี้เสร็จครับ ก็จะเริ่มมีคนเข้ามาอ่าน เริ่มมีคนสนใจปุ๊บ จุดแรกเลยพอมีคนอ่านเนี่ยเราได้ให้แล้วเขาอ่านสิ่งที่เราเขียนไปเขารู้สึกดี อันนี้โอเคแล้วหนึ่ง พอเราเขียนไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะมีคนทักเข้ามาถามว่า พี่สอนเขียนไหมคะ
อืม
รับจ้างเขียนไหมคะ แล้วพี่ก็มีโอกาสแบบได้งานจากการเขียนตรงนี้ครับ มีโอกาสแบบไปเป็นวิทยากร แนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนักเขียน มันก็นำพาเราไปสู่โอกาสอื่นๆอีกมากมาย คือคือตัวเพจเนี่ยมันมันทำให้เราเห็นว่าพอเรามีพื้นที่ในการที่เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆแล้วเนี่ย เราจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาเองนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งถามว่าวันนี้เราควรที่จะลุกขึ้นมาทำเพจไหม ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า เราอยากที่จะเอาประโยชน์ข้อไหน ใช่ให้เลือกจากประโยชน์ข้อหนึ่งก่อน
อืม
เพื่อให้มันเป็นแรงจูงใจ ให้เราแบบต้องต้องตั้งเป้าหมายในการที่จะทำสิ่งนั้นลงไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับเกี่ยวกับประโยชน์ว่าทำเพจแล้วได้อะไรทำไมถึงต้องทำเพจ
ทำไม อ่าทำไมถึงต้องทำเพจขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ เพื่อนๆที่ติดตามตองอยู่ก็อาจจะลองเลือกสักข้อหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้ฉันอยากทำเพจ อยากจะทำเพจเพื่ออะไรครับ แล้วก็เอาวัตถุประสงค์เนี่ย อยากขายของ อยากทำเป็นเรซูเม่ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะครับอยากจะแบบมีพอร์ตฝึกมีให้มีพอร์ต
อ่า เพื่อก่อนที่จะแบบไปสมัครงาน
ไปเรียนจบแล้วไปสมัครงาน ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคก็เป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็ถ้าเราทำเพจได้อย่างน้อยคนตอนไปสัมภาษณ์เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ น้องคนนี้พอทำเพจเป็นอะไรเป็น เราก็จะได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าช่วงนี้แบบก็หลายบริษัทเหมือนกันนะคะที่หาแอดมินหรือว่าหาคนทำเพจประมาณนั้น
ใช่ ถูกใช่ครับ
แล้วทุกที่เวลาเราไปสมัครส่วนใหญ่ก็จะขอ Facebook เราด้วย <laughs> อ่าเหมือนเข้าไปดูแบบทางทัศนคติอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแบบตัดสินใจรับคนนี้เข้าทำงาน
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะลองเลือกดูว่าอ่ะฉันอยากทำเพจเพื่อขายของ ทำเพื่อเป็นเรซูเม่ หรืออยากจะเอาความชอบมาให้แบ่งปัน
ค่ะ
หรือว่าจะอ่าเป็นการฝึกตัวเองแบบที่พี่เริ่มต้นจากการฝึกตัวเองก็ได้ ก็ก็ลองเอาตรงนี้ครับไปทำดู แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไงก็มาพูดคุยสอบถามกับใบตองได้ เพราะว่าตัวใบตองเองเนี่ยก็ทุกวันนี้ดูแลเพจอยู่ค่อนข้างเยอะมากครับ
ได้ <laughs> เยอะเยอะมาก
ใช่
ค่ะก็ พี่บิวฝากอะไรไว้หน่อยไหมคะฝากช่องทางผลงานอะไรพี่บิว
ก็คือผลงาน ในวันนี้เนี่ยครับ ก็คือถ้าถ้าจะเป็นผลงานส่วนตัวเองจริงๆเนี่ย ทุกวันนี้ยังมีเพจเปิดอยู่ ชื่อว่าเพจบิวบันดาลใจนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมมันตั้งโจทย์มาว่าให้ฝึกคิดครับ ทุกวัน เจ็ดโมงเช้ามันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า ความรู้สึกดีๆ แรงบันดาลใจ เกี่ยวกับเรื่องความรักความฝันการทำงานนะครับ แชร์แบ่งปันให้ลูกเพจดูอยู่ ก็อาจจะไปอ่านตรงนั้นได้ หรือว่าถ้าสนใจเรื่องการเขียนหรืออะไรเนี่ย ก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้
ฝากคลิปต่อไปด้วย
แล้วก็ในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ
<laughs>
ก็คือน้องใบตองก็จะเชิญผมนะครับ มาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการทำคอนเทนต์ เทคนิคการทำเพจ ดูแลเพจต่างๆ หรือว่าเพจเนี่ยมันสร้างรายได้ได้กี่ช่องทางยังไงบ้างแบบละเอียดละเอียด ก็เดี๋ยวรอดูว่าน้องใบตองจะกับผมนะครับ จะมาแนะนำอะไรต่อไป ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือพี่ๆที่ติดตามน้องใบตองอยู่แล้วก็อยากจะอ่า
ค่ะ เริ่มทำเพจขึ้นมาแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากไหนอ่า
เริ่มทำเพจ โดยที่ ถูกแล้วก็จะได้มีเพจแบบที่น้องใบตองมี เพราะว่าจริงๆอ่ะเพจผมเองอ่ะยังมีผู้ติดตามน้อยกว่าใบตองด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าวันนี้เราอยากจะลุกขึ้นมาทำเพจกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ
นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณพี่
สวัสดี